ตัวเองเห็นแบงค์พันไหมน่ะ โอ้ยซอยกันทำมาหากินดีแท้นอ
ขอบคุณนะคะ บ่ยานบ่ฮักแต่ยานบ่ทนน้องจนนะพี่ ทางเดียวที่พอจะมี คิดได้ตอนนี้ก็คือ
ยังไง เปิดเลย
จบเพลงต้องฮักที่สุดใจความซื่อต้องได้หัวใจต้องสู
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ
้ ต้องทำให้รู้ว่าเป็นฮักแท้พ่อแม่
อย่าให้ขาดนะฮะอย่าให้ขาด เดี๋ยวไม่จบเพลง
เชื่อถือ ถ้าหากว่าฮักน้อยๆพอเจอปัญหาเล็กน้อยยันแต่อายสิปล่อยมือ เพราะน้องนี่คือผู้หญิงจนจน คนธรรมดา ขอบคุณค่ะเกินมาไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปสมทบกับเพลงหน้า ขอบคุณค่ะมี
เอซีได้เอซี
อยากลงไปมากเลย
ลงไปแล้วมันจะขึ้นยากเลยนี่
จริง ขอบคุณนะคะ ให้พี่บอยลงได้ไหมคะ
ใส่กันทำมาหากินได้ ขอปล่อยลงได้ครับ ครับ นี่สองร้อย
ให้หนูหมดเลยไหมคะ คนละครึ่งเหรอคะ
คนละครึ่งครับ
โครงการคนละครึ่งมาอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เป็นคนพี่เป็นคนกระโดดลงมา อาร์ตอาร์ต
ไม่ว่าจะเก็บตังค์ได้สักที
กระสร้างเถอะ